มีคำถามหนึ่งข้อมาให้คุณตอบ และถ้าคุณเข้าใจคำตอบนี้ มันจะทำให้คุณเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลยครับผม คำถามนั้นก็คือ ระหว่างคนที่มีความเก่งสูง มี ไอ คิว สูงมากเลยครับ ความรู้สูง กับคนที่มีความรู้พอประมาณ แต่มีความมั่นใจ มีความกล้าในการพูดคุยสื่อสาร คุณคิดว่าคนไหนจะดูเป็นคนเก่งในสายตาคนภายนอกมากกว่ากันครับ ซึ่งคำตอบก็คือคนที่สองครับ เพราะคนแรกเนี่ยถึงมีความรู้เยอะ มีความเชี่ยวชาญ มี ไอ คิว สูง แต่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสาร หรือว่าพูดให้คนฟังมาเชื่อใจเขา มามองว่าเขาเนี่ยเป็นคนเก่งได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นคนทั่วไปครับ แต่ถ้ากับอีกคนนึงที่เขาเก่งพอประมาณเนี่ย เขามีความกล้า เขามีความมั่นใจในการสื่อสาร มันจะทำให้คนที่มองเข้ามาครับ ดูว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ และมองว่าเขาต่างจากคนทั่วไปครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ อยากให้คุณครับให้ความสำคัญกับความมั่นใจในการที่คุณจะทำอะไรสักอย่าง เพราะมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขามองว่าคุณเก่งขึ้นนั่นเองครับ